สวัสดีครับพบกับผมสายป่าสายลุยสูงเนินนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเม็ดกัญชานะครับ ที่ผมได้เพาะไว้นะครับ คลิปนี้ผมก็กะว่าจะทำเล่นๆนะครับ ทำตั้งแต่ตอนการเพาะเมล็ดจนมันงอกนะครับ นี่ครับผมก็จะวางแบบง่ายๆนะครับ กระดาษทิชชู่รองนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ นิดหน่อยนะครับ ประมาณ 4-5 วันก็งอกแล้วนะครับ งอกแบบประเภทว่าแบบนี้นะครับ นี่ครับ 4-5 วันมันก็จะยาวประมาณนี้นะครับ โอเคครับคอยติดตามต่อนะครับ นี่ผมก็หาแก้วมานะครับ แก้วแบบนี้นะครับ เราจะมา ทำการเจาะนะครับ เพื่อให้มันระบายน้ำออกดีๆนะครับ ในระหว่างที่เราเพาะต้นกล้านะครับ ผมจะเอาต้นกล้าในนี้ลงในแก้วนี้นะครับ นี่ผมก็เตรียมแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอาต้นกล้าของเราปลูกในนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวตายนะครับ ค่อยๆปิดไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวต้นมันก็จะชูตั้งเองนะครับ นี่ครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ต้นมันก็ค่อยๆชูตั้งขึ้นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นที่ผมได้ปลูกเอาไว้นะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็สำคัญนะครับ ผมก็จะใส่ เป็นพวกขี้ไก่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ผสมไปด้วยนะครับ อีกสักวันสองวันนะครับ ผมจะใส่ขี้ไก่นะครับ เพื่อจะได้ให้ต้นมันสมบูรณ์ไวๆนะครับ โอเคครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ